สวัสดีครับ นี่ครับมาหาแล้วครับปอม พูดไม่ชัด ปอมไม่ชัด นะครับมา อ่ะ เร็ว มา เร็วเร็วเร็วมามามา มาเร็วมา เร็ว พร้อม ไม่ชัดแบบปลอม มอง ว่าไปไหนมาปอมฮะ ตามหาไม่เจอเลยเมื่อวาน ใกล้ๆดิปอม เออ กินเนาะ ปอม กินโล กิน กินโล มองเลยนะกินแล้วเร็ว ปอม กินเยอะครับวันนี้ มาเราไม่ต้องกลัวเอานั่นน่ะนั่นน่ะมอง เฮ้ย ปอม ไม่เป็นไรปอม เอาเร็วๆ มองกวนด้วย วันนี้กินเยอะอยู่ครับ เร็ว ปอม ปอม เร็ว อ่ะอิ่มยัง เร็ว อิ่มแล้ว ไหนยกหัวกันลงมา เร็ว เออ อิ่มแล้วครับ นี่ ขอจบคลิปแค่นี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ พร้อมยกหัวแล้ว